ถัดไปเป็นตัวอย่างที่ 33 นะครับ เป็นข้อสอบ O-NET ข้อที่ 27 ของปี 52 นะ เขาถามว่าข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย 4 9 2 7 6 5 4 6 3 4 มีค่าต่างๆ ข้อไหนเรียงถูกต้อง เริ่มจากเราจะหาค่ามัธยฐานได้เราก็ต้องเรียงข้อมูลก่อน มี 2 มี 3 นะครับ 2 3 4 3 ตัว 3 ตัว มี 5 1 ตัว มี 6 2 ตัว มี 7 1 ตัว และมี 9 1 ตัว จำนวนข้อมูลทั้งหมดมีเท่ากับ 10 ตัวนะครับ เริ่มจากเอาง่ายๆก่อนตัวที่ง่ายสุดก็คือฐานนิยม ก็คือ 4 นั่นเองนะครับ ซ้ำเยอะสุด ต่อมามัธยฐาน มีเดียนเนี่ยตำแหน่งอยู่ที่ 10 บวก1ส่วน2ก็คือ 5.5 ตำแหน่งที่ 5.5 คือตกระหว่าง 4 กับ 5 เพราะฉะนั้นมีเดียนมีค่าเท่ากับ 4 บวก5ส่วน2เลยเท่ากับ 4.5 นั่นเองนะครับ อันนี้คือ mod กับ median ต่อไป x bar x bar คือ sigma xi หาร n ก็คือ 2 บวก 3 บวก 4 บวก 4 บวก 4 บวก 5 บวก 6 บวก 6 บวก 7 บวก 9 ส่วน 10 ได้เท่ากับนะครับ 2 บวก 3 เป็น 5 9 13 17 22 28 34 41 50 50 ส่วน 10 ได้ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x bar มากกว่า median มากกว่า moderation เลยตอบช้อยที่ 2 นั่นเองนะครับ